ถ้าวันไหนแฟนเราว่างๆเนี่ย เธอมักจะชอบนั่งแต่งรูปทำรีวิวจนปวดคอบ่าไหล่ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะเก้าอี้ตัวนี้นี่แหละ จัดเก้าอี้ให้แฟนเก้าอี้ AdamDot ทู Ergonomic Chair ราคาสบายกระเป๋า นั่งสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง แถมติดตั้งได้ง่ายด้วยนะ กล่องเขาจัดมาเท่ๆแบบนี้น้ำหนักเบา เพราะมีคู่มือการติดตั้ง แถมเป็นผู้หญิงก็ติดตั้งง่ายๆ สบายๆเลยละครับ ซึ่งตัวเก้าอี้ของเขาเนี่ยเขามาในคอนเซปต์นั่งสบายไร้น้ำหนักด้วยพนักพิงหลังตามหลักสรีระศาสตร์รูปทรงที่เข้ารูปกับแผ่นหลัง ดูไปดูมามันก็สวยเท่ดีนะ แถมนั่งก็สบายตัว พนักพิงหลังดีไซน์ทรง S shape เนี่ยเราบอกว่าดีมากเลยนะ ที่วางแขนปรับขึ้นลงได้ เก้าสิบ องศา เก็บเก้าอี้เข้าโต๊ะก็สะดวก พนักพิงทำจากวัสดุตาข่าย Aerofoam นุ่มสบายระบายอากาศได้ดี เบาะรองนั่ง Comfort G Cushion วัสดุฟองน้ำสบายไม่เกิดแรงกดทับเมื่อเวลาเรานั่งนานๆ แถมเก้าอี้หมุนได้อิสระ สามร้อยหกสิบ องศา รับน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบสอง กิโล มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีสไตล์มินิมอลคุมโทนเลยนะ ทั้งสีดำ Gravity และก็สีเทา Gravity สินค้ารับประกันสูงสุด สาม ปี จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด หก เดือน ติดตามโปรโมชั่นดีๆได้ที่เพจนี้ได้เลยครับ เปิดแป๊บเดียวหลับไปจะแล้ว เก้าอี้ดีขนาดนี้รีบไปจัดกันนะครับ บ๊ายบาย